สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับบ่าวเจตจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งการเฮ็ดสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับพี่น้องพื้นที่บ่หลายนะครับพี่น้องแต่สามารถที่จะสร้างให้มีอยู่มีกินแล้วก็มีขายได้ทุกมื้อนะครับพี่น้องก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวให้พี่น้องเขารู้จักนะครับคุณพ่อ
พ่อสุครับ
พ่อสุขครับพิกัดแปลงอยู่ไสครับพ่อเนี่ย
อยู่บ้านนาสมโฮง
ครับบ้านนาสมโฮงตำบลนาแก่อำเภอ
บ้าน ตำบลนาแกอำเภอนาวัง
นาวังจังหวัด
หนองบัวลำภูครับ
ครับผมวันนี้บ่าวเฉดเดินทางมาไกลแน่นะครับพี่น้องนี่มาเยี่ยมบ้านเกิดเจ้าของนะครับ ครับไอ้มีกิจกรรมในสวนเขามีหยังแนวเนาะพ่อบัด
มีปลูกผักไว้กินครับ
ปลูกผักไว้กิน
ผัก อันนี้เขาเอิ้นผัก
นะครับ
ผักฮะก็เอิ้นผักไส่หวานก็เอิ้น
ผักฮะ ครับพี่น้องเขารู้จักบ่ครับ
แล้วแต่พื้นที่ครับ
เอิ้นผักฮะเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้เขากินจั่งใดวะนี่พ่อบัด
ยอดไปลวกครับ
เอายอดไปลวกกินกับป่นกับแจ่วนี่บ่
ยอดยอดไปลวกกับป่นกับแจ่ว
ครับ
หรือไปอ่อมใส่ไก่ใส่
โอ้ มันจะปลูกขึ้นข้างจั่งซี้เลยบ่พ่อนี่
ครับ
บางลักษณะน่าจะปลูกบ่ยากเนาะพ่อเนาะ
ก็บางคนก็ปลูกบ่ขึ้น
แม่นบ่โอ้
<laughs>
มันเอาเอาแบบใดเนาะพ่อมาปลูกบัด
หัวครับ หัว
มันจะเป็นหัว
คือพอ อั่น พอมัน ปีที่แล้วเราปลูกแค่นี้ครับ
อืม ครับ
บัดนี้มันออกรากมา มันลงหัวนี่คือ คือมันแก้วบ่ครับ คือมันประเภทมัน
โอ้มันจะลงหัว
มันลงหัวนี่มันก็แตกหัว แตกยอดขึ้นใหม่ครับ
เป็นประเภทมันแสดงว่าเราเราปลูกแล้วรอบหนึ่งบัดนี้สมมุติว่ามันมันยุบหรือมันเหี่ยวนี่มันก็แตกขึ้นอีกได้อยู่แม่นบ่
หัว แม่น แม่น
โอ้ครับ
ก็แตกขึ้นก็หัวตรงเก่าแล้วครับ
ครับแสด
พอมันแตกขึ้นมาเราก็เอาตรงที่มันขึ้นมาใหม่นี่
ครับ
ย้ายไป
อืมแสดงว่าเราปลูกเที่ยเดียวมันจะอยู่ได้หลายปี
ไปปลูก ครับ ครับ ปลูกทีเดียวอยู่ได้หลายปี
ครับ
บางคนถ้าฟาร์มใหญ่เขา เขาสิเอายอดครับ เอายอดไปชำ วิธีกรรมของเพิ่น เพิ่น
อืม
เพิ่นเพาะใส่ถุงชำ
ครับก็คือคือเพิ่นตัวฟาร์มใหญ่เพิ่นจะปลูกเป็นฟาร์มไปเลยคือตลาดรองรับเพิ่นมีแม่นบ่ครับพ่อ
ประหยัด ครับ
โอ้แต่นี้เราเราปลูกขายนำบ้านเรา
ครับ อันนี้ปลูกกิน
บัดนี้โรคแมลงมันหลายบ่ครับเราปลูกผัก
ก็
แบบนี้
มันบ่ค่อยมีครับ
บ่ค่อยมี
โรคบ่ค่อยมีดอก
แสดงว่าเราบ่บ่ได้ใส่หว่านใส่ยาเนาะ
ครับ แม่น
ครับปลูกง่าย
ใช้แต่ปุ๋ยกับ อืม
ครับเราก็เก็บ
ฮอร์โมนแหน่ ฮอร์โมนพืชเร่งยอด
ครับ เก็บยอดจั่งซี้ไปขาย
ครับ
อ
ยอดื
ม
ขาย
ลวกกินกับป่นกับแจ่วนะครับพี่น้อง
ครับ
รสชาตินี่เพิ่นจะเป็นจั่งใดเนาะพ่อ
อืม
ออกหวานหวานขมขมบ่หรือจั่งใด
มัน มันมัน
ออกมันมัน
ขมมัน
ครับเรากินสดนี่ได้บ่
บ่เคยกิน
โอเค <laughs> มันต้องไว้ลวกเนาะครับเนาะ
ได้ กินสดก็สิได้อยู่
เออ
กินสดก็ได้
นอกจากผักฮะเนาะครับเนาะมาโซนทางนี้จะเป็นหยังพ่อบัดโอ้เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินเหลือกินเราก็ขายเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวข่า
ครับ จะปลูกหมุนเวียนอยู่เบิดปีจังซี่บ่ครับนี่แปลงนี้จะปลูกหยังครับเนี่ย
แม่น สิปลูกมันบักเห็บ
มันบักเห็บนะครับพี่น้องเนี่ย
<chuckles> บักเห็บ
พี่น้องเคยเห็นบ่
มีนี่ อันนี้มัน ไอ้ หว่านไปให้มันเกิดกับ ให้มันเกิดแซมที่เราปลูกไป
ผักเสี้ยนเนี่ย
แม่น
เอาหว่านลงไปเลย
ก็
แซมกับอันสิ่งกับของที่เราปลูกไป
หลายมื้อจั่งได้ขายเทื่อหนึ่ง
ครับ
หลายหลายมื้อจั่งได้กิน เก็บกิน
จั่งใดอือ
เก็บกินเอง
มาโซนทางนี้จะเป็นข่านะครับพี่น้อง
ข่า ครับ
นี่ก็ข่า
ข่า เดี๋ยวนี้ฝนบ่ตก ข่าเกิดหน่อบ่ทัน
เกิดหน่อบ่ทันเฮาขายหน่อบ่ครับพ่อนี่
แม่นหน่อื
อ ม
ขนาดนี้ ขนาดนี้ หน่ออ่อน
ครับ เอาหน่ออ่อนๆนี่ไปขาย
อือ ครับ หน่ออ่อน จะลงไปเอาหัวนำหน่อยหนึ่ง
ครับเฮาเอาไปขายไสครับบัดนี้ขายนำบ้านเรานี่บ่
ขายนำบ้าน
อืม
ขายนำบ้าน
มาโซนทาง
กระเจียวกำลังขึ้น กระเจียวกำลังขึ้น
โอ้มาทางนี้ก็ดอกกระเจียวนะครับพี่น้องเนี่ย
กระเจียวกำลังขึ้น
โอ้ปลูกเสริม
ยังบ่หลาย
เล็กๆน้อยๆไปนะครับพี่น้องเนี่ย
ยังบ่หลาย
คุ้มฟางไว้นี่คือปลูกหยังพ่อนี่ดอกกระเจียวบ่
ก็กระเจียวกับขิง กระเจียวกับขิง
เจียวกับขิงโอ้ยมันย่างเหยียบเบิดแล้วบ่เนาะบัด
ขิง ขิงยังบ่ขึ้นขิงยังบ่ขึ้น
<laughs>
เหยียบ เหยียบตลอด
โอ้พื้นที่บ่หลายแต่ว่าจัดสรรแบบพืชหลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้องเนี่ย
มะเขือออกแล้ว เขือออกแล้ว
ทางพีก็จะมีไม้ผลแซมเป็นระยะระยะเนาะพ่อเนาะบ่ว่าจะเป็นบักเขียบบักม่วง
แม่น เก็บม่วง
อือพื้นที่ประมาณงานหนึ่งนะครับพี่น้อง
กล้วย แต่ว่ากล้วยมันเป็นโรคหลาย
จะมีอู้ยานาง
นะ
อู้คืองามคักนะครับเนี่ยอืมยานางยานางนี่ก็ได้ขาย
อืม เอาไว้กิน
ไว้แต่กิน
เอาไว้กิน
<laughs>
บ้านเรามัน
หลักๆก็คือปลูกไว้ถ้ากินเหลือกินเราจั่งขายเนาะครับเนาะ
หายากอยู่ ปลูกไว้ถ้ากิน ครับ ปลูกไว้ถ้ากิน แม่น
เราจะวางระบบน้ำไว้เบิดเนาะพ่อเนาะระบบน้ำสิแล่นมาเบิดนะครับพี่น้องมาทางนี้ก็จะเป็นโซนไม้ผลแล้วก็มีข่าแซมเป็นระยะระยะนะครับก็จะมีแก้วมังกรเนาะพ่อเนาะ
อืม ครับ
แก้วมังกรนะครับพี่น้องนี่แก้วมังกรนี่ก็ได้จักปีแล้วครับ
เอาไว้กินครับ สามปีนี้
สามปีก็ได้เก็บอยู่เก็บกินนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
โอ้เฮาเฮ็ดจั่งซี้มันก็มีความสุขเนาะพ่อเนาะได้เฮ็ดได้ตื่นเช้ามาก็เข้าสวน
<chuckles> สำหรับผู้ไปเฮ็ดงานหนักบ่ได้
อืมเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่นำบ้านเนี่ย
ครับ ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแต่เช้า
เฮา ครับเฮ็ดแต่เช้าสายมาเฮาแดดร้อนเฮาก็เซา
แดดร้อน เช้า
ครับ
ครับ
มันมันก็มีความสุขอย่างหนึ่งเนาะครับเวลาเราได้เข้ารั้วเข้าสวนเห็นผลผลิตเรานะครับพี่น้อง
อืม ครับ
ทั้งถึงนี่ก็จะเป็นกล้วยนะครับพี่น้องเนี่ย กล้วยโอ้โตเขือแล้วครับพี่น้อง
บางที่มันก็ บ่เกิดรายได้แต่ว่าได้กิน
อืม
ได้กินผักกาด <laughs> มีกินตลอด
แต่ว่ามีเฮามีกินใน
ครับ
ครัวเฮาอยากกินหยังก็ย่างลงมานี่
ครับ
นะฮะอยากเก็บกินเอานะครับพี่น้องเนี่ย ทางพุ่นก็จะมีสวนผักผักสวนครัวบ่พ่อ ผักสวนครัว
โละแล้ว โละออกแล้ว
อืม ทางนี้ก็จะเป็น
ถั่วพุ่ม
ผักอีตูถั่วพุ่ม
ถั่วพุ่มมันตายโละแล้ว
มะเขือ
มะเขือก็
ทางนี้ก็จะเป็นไม้ผลบ่
ตัดแล้วมันบ่ขึ้นมันร้อนแรง
อืม ครับ อากาศก็ร้อนแรงนะครับพี่น้องช่วงนี้
โอ้มา
อากาศร้อนมาก
มาบ่ถูกมื้ออั่นเฮ็ดไอ้ส้มผักเสี้ยนให้ยายเฮ็ดส้มผักเสี้ยน
ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนี่เขาก็ปลูกคั้นส้ม
มาบ่
กิน โอ้ย
ก็หว่านให้มันเกิดแซมกับ ของที่เราปลูกเป็นผักมะเขือพริก
ครับเอาแซมไปจั่งซี้เลย
แม่นครับ
อืม
มันสิหว่าน แล้วแต่มันสิเกิดไส
เออ แต่ว่าหดน้ำหดน้ำเทื่อเดียวนี่ให้ได้หลายๆพืชได้เดี๋ยวนี้ครับ โอ้แนวความคิดดีแรงนะครับ
มันเกิดนำกันได้
อยู่นำกันได้
อยู่นำกันได้
ครับ อยากกินตำบักถั่วก็ย่างลงมานี่นะครับพี่น้องเนี่ย เก็บไปตำ บักฮุ่งก็กำลังลงเนาะครับเนาะ
กำลังลง
มะละกอนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว ม่วงใหญ่ ม่วงพันธุ์พันธุ์หยังเขาเอิ้น
ตัวนี้ โอ้โหว่าจาก
ตัวนี้
โอ้บักม่วงใหญ่นะครับพี่น้อง
เพิ่นเอิ้นแอปเปิลบ่
ม่วงแอปเปิ้ล
<laughs>
โอ้ยหน่วยนี่บ่ธรรมดามันหน่วยละโลครับรุ่นนี้
แอปเปิล เกือบ
เกือบกิโล
เกือบโลเคยเคยสั่งอยู่
ครับ
ก่อน
หน่วยใหญ่แฮงนะครับพี่น้อง
แม่นอยู่แต่บ่มยัง
เออ
บ่หวานนี่ บ่มยังบ่หวาน
ครับทางนี้เพิ่นก็จะปลูกมะละกอนะครับพี่น้องสายพันธุ์หยังครับแบบบักฮุ่ง
แขกดำเนิน
แขกดำเนิน
ดำแขกดำดำเนิน
โอ้บักบักฮุ่งต่ำบ่
เนิน แม่นบักหุ่งตำ
สำหรับต่ำนะครับพี่น้อง
ตำ
เนื้อจะกรอบเด้อครับสายพันธุ์นี้ เขาจะปลูกแซมสลับกันไปจั่งซี้เรื่อยๆโอ้
ครับ
เฮ็ดดีแฮงนะครับพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นไม้ผลบักม่วง สลับบักฮุ่ง มาทางพี้ก็จะเป็นมัน โอ้ยมันงามแฮงเนาะพ่อเนาะ ได้
<laughs>
มันนี่ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้เดือนกว่า
เดือนกว่าๆ
ครับเดือนกว่า
อ้า งามแฮงนะครับพี่น้อง ใบเขียวใบสดดีนะครับพี่น้องเป็นมันระบบน้ำหยดเด้อครับพี่น้องเนี่ย เมื่อเฮ็ดผสมผสานหมุนเวียน เทิงพืชสวนครัวเทิงพืช
หมากขนุนปิดหมากปีแรก
นี่ก็ว้ามาโดคักแต่ ปีแรก
ปีแรก
โอ้จะนั่งพื้นเลยนะครับพี่น้องเนี่ย
เกษตรเพิ่นแนะนำให้ เหลือไว้สี่ลูกแต่ว่าปล่อยเลย
ปล่อยเลยจักลูกครับพ่อนี่มาต้นเนี่ย
<laughs>
โอ้ยหลายแห่งเลยครับพี่น้อง
เก้าลูก
แบบยางดกเลยนะครับ
ลูก
<laughs>
ปีแรกขึ้นหมาก
ปีแรกที่เป็นหมาก สายพันธุ์ยังครับนี่ ขนุนนะครับพี่น้อง
อืม เอาเพิ่นเอิ้นหยังลืม
ดก ดกคักดกเนี่ยเนาะ
จำปาดะ
จำปาดะ นี่ป่ะ เอาว่ามา
เออคนคนขายพันธุ์เขาว่า
ครับ มาทางนี้ก็จะเป็นมะกอกนะครับพี่น้อง มะกอก เมื่อแต่แนวอยู่แนวกินนะครับพี่น้องย่างเข้ามานี่ กอกบักนาว
บักนาวอยู่ฝั่งพุ่น
บักนาวฝั่งพุ่นก็มี
บักนาวอยู่ฝั่งพุ่นต้นออกแล้ว
ครับ
นาวอยู่ฝั่งพุ่น เออ ได้ ได้ขายแล้ว
โลจักบาทก็
บักนาวโลห้าสิบ
อ้าวแพงเนาะครับเนาะบักนาว
ห้าสิบ
มะนาวนะครับพี่น้องช่วงหน้าแล้งถือว่าเป็นช่วงที่แพงนะครับพี่น้องผู้ใดมีบักนาวขายนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ
อันนี้เบิดหมากแล้วบัก ฝรั่ง
มาทางนี้ก็จะเป็นบักฝรั่ง
ฝรั่ง หมากแล้ว
เอาพื้นที่ไปว่างยักหมองเลยตัวเนี่ย
ก็
ปลูกเบิดเต็มเอียดเลยนะครับพี่น้องเนี่ย ที่ราคาขนาดหลังบ้านเนาะครับเนาะ
ข่าน้อยสำหรับเอ่อไว้ใส่ แจ่วบองเฮ็ดแจ่วบอง
อืมมันเป็นจังไดครับรสชาติมันจะความหอมมันหอมกว่ากันบ่
มันสิหอม ข่าน้อยหรือข่าเลียงเพิ่นเอิ้น
ครับมันจะหอมกว่าข่าใหญ่
โอ้
พื้นที่บ่หลายแต่ว่าจัดสรรได้ ครบจบงามนะครับพี่น้อง มาทางนี้
นี่
นี่บ่ครับบักนาว
อันนี้บักนาวหอมนาวน้อยนาวน้อยบ้านเฮา
อืม
นาวโบราณ
บักนาวโบราณ
นาวน้อย
สายพันธุ์โบราณเฮาแต่กี้
ครับ
หอมๆนั่น
ครับ
โอ้หน่วยดกเนาะพ่อเนาะ
ดกอยู่
หน่วยดกแฮงนะครับพี่น้อง
มันติดแรง <laughs> บ่ใหญ่
โลละห้าสิบบาทมีสวนบักนาวนี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้องช่วงนี้
ตัวนี้เป็นแป้น ตัวนี้เป็นแป้น พิจิตรบ่เพิ่นเอิ้น
แป้นพิจิตร ป๊าดหน่วยดกแฮงนะครับพี่น้อง ปลูกใส่ปอกเนาะพ่อเนาะ
ครับปลูกที่ปอกก็ได้
ปลูกจักปีแล้วครับพ่อนี่บักนาว
สี่ปีครับ
สี่ปี
สี่ปี
สร้างผลผลิตอยู่เบิดปีแม่นบ่
ครับ
มันจะเป็นต่อสูตรอยู่จั่งซี้อยู่เบิดปี
อืม ครับ ติดลูกตลอด
ดกแฮงนะครับพี่น้องบักนาว หมากจนย่อยลงนะครับ เราก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่บ่
ครับ
ครับ หันมาทางขวาก็เป็นหมากเงาะ
เงาะเพิ่งติดลูก
เพิ่งจะติดจักปีพอมันติดลูกเงาะ
อ่าปลูกปีเดียวกันครับนี่สี่ปีคือกัน
โอ้สี่ปี สี่ปีปีที่สี่ติดลูกแล้ว
ครับ
เงาะโรงเรียนบ่
เงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียน
อืม ครับ
เอามาทดลองปลูก
ทดลองปลูก
มันบ่แม่น ต้นไม้ประจำพื้นที่เรา
ครับ
บ่รู้ว่ามันสิ
เราก็ลองเบิ่งซื่อๆแต่ว่า
ได้กินบ่ ครับ
กลับได้กิน ติดหมากนะครับพี่น้อง
ครับ
ใส่ปอกนะครับพี่น้องนี่ ใส่ปอกปูนปอกปูนเราได้เอาแนวรัดพื้นไว้บ่ครับคือเรา
บ่
ตั้งไว้ซื่อ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
หากมันออกมาได้
อืม บัดนี้เราได้คุมนอกฤดูบ่หรือมันเป็นเองตามธรรมชาติบักนาวนี่ครับ
บ่ได้คุม
อืมคือรดน้ำให้ซื่อๆรดน้ำใส่ปุ๋ย
ครับ ครับรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วก็
ครับ
ครับมีแมลงก็พ่นให้
อืมเราก็ฉีด กันแมลงแหน่
ครับ
ไปไปทางพู้นเป็นหยังครับพู้นมา
อืม
ปลาไปเบิ่งปลา
อืมอืม
โอ้ยมันงามแรงนะครับพี่น้องมันน้ำหยดเลย
เออ ไปว่าหั้นลืมเบิ่งมันลืมเบิ่งผักหวาน
ผักหวานป่าก็มีบ่
ผักหวานป่า
ครับเดี๋ยวจั่งไปตัดคลิป ลงอีก
<laughs>
หวานป่าบ้านเรานี่ก็ปลูกได้เนาะ
มีตะไคร้ แม่น
ตะไคร้นะครับพี่น้อง
ปลูก กันดินทรุด <laughs>
กันดินทรุด แต่ว่าได้ผลผลิตนำ ผักขานะครับพี่น้องผักขาใส่แกงหน่อไม้ มาทางนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลาเด้อครับพี่น้องนี่เลี้ยงปลา โอ้ ปลาเข้าบ้าน ปลายังครับพ่อ
ปลากระพง
ปลากระพง อ๋อเลี้ยงใส่จั่งซี้เลย โอ้ เฮ็ดดีนะครับพี่น้องนี่
ลูกก็เฮ็ด
กระชังกระชังบกเนาะครับเนาะ ใช้ในการเลี้ยงเลย บ่เห็นตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับบ่เห็นตัว <laughs>
<laughs> อยู่ในน้ำยังบ่ทันใหญ่
ยังบ่ใหญ่ เลี้ยง
นะครับพื้นที่บ่หลายนะครับพี่น้องพื้นที่รอบบ้านสามารถที่จะสร้าง
ผักหวาน ผักหวานก็สี่ปีคือกันตัวนี้สี่ปี
ผักหวาน
ครับ
ผักหวานป่านะครับพี่น้องนี่
ผักหวานป่า สี่ปี
อืมเฮาเอาต้นแนวใดมาปลูกบาด
ตัวนี้เพิ่งปลูก เอาเม็ดครับ
ในมันเลย
ครับเอาเม็ดนี่ปีปีที่แล้วเอ้ยปีปีกายปลูกปีกายครับตัวนี้
เอานะ ปลูกปีกาย
ครับทางนั้น
ครับอืม แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่ค่อยบ่ใหญ่ไวแม่นบ่
บ่ใหญ่ไว
โอ้ครับ
แล้วแต่ดินถ้า หากเพิ่นลงไปได้เร็วก็ใหญ่ไว
ครับ
คือตัวนี้
ถ้าถ้าเพิ่นได้ใหญ่ติดแล้วเพิ่นก็จะซัดขึ้นวือๆเลยแม่นบ่
ครับ
ครับเริ่มออกยอดแล้วนะครับพี่น้องผักหวานป่า ผักหวานป่าก็เป็นพืชที่พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องที่สามารถที่จะสร้างรายได้นี่บ่ธรรมดาเลย
อยู่สวนบ้านต้นใหญ่แล้ว
นะครับ
อยู่สวนบ้านต้นใหญ่แล้ว
เอาในเอาในมาเหน็บลงเลย
เฮาเพาะให้มันงอกก่อน
ครับ
ให้มันงอกมันเนียบลง
อืมเพาะให้มันงอกยังเอามาปลูกนะครับ
เพราะหากถ้าหากต้นแม่นเกิดขึ้นแล้วเพราะหากมันขาดก็สิแตกขึ้นมาใหม่
อืม
แตกมาใหม่เพราะหาก
หากหากขาดมันก็แตกกันมาจั่งซี้เลย
แม่น หากขาดก็แตกขึ้นมา
แสดงว่าถ้าเรามีต้นแม่ที่ใหญ่แล้วมันก็สามารถที่จะขยายได้ไวแม่นบ่
ผลก็ออก ครับแม่น
อืม มาทางพี่ก็จะเป็นโอ้ยหอมหยังว่าต้นใหญ่คักแต่บัด
ไม่ หอมประดับ
หอมประดับ
หอมย่าง
มันกินได้บ่เนี่ย
ได้แต่ว่า บ่แซ่บคือหอมแบงหอมบ้านเรา
หั้งมันบ่แซ่บคือหอมบ้านเราหอมหอมพันธุ์แท้เรา
แม่น เพิ่นออมเพิ่นเอิ้นหอมเพิ่นหอม
ครับ ก็จะมี
อันนี้ผักแป้น
ผักแป้นพืชสวนครัวนะครับพี่น้องอยู่ทางหน้าบ้านนะครับพี่น้อง สามารถที่จะ
ขิง
ขิง
ขิงน้อย
ครับ ปลูกผสมผสานกันไปนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ผมบ่าวเชษฐ์ครับคุณพ่อสุขนะครับเนาะก็ขอลานะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ